ข้าวโพดทอดใบโหระพาค่ะ วันนี้นะคะเคจะทำข้าวโพดทอดใบโหระพาค่ะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวซื้อมา1 โลมี4ฝัก แล้วก็เอามาหั่นหั่นหั่นซอยซอยแล้วก็เอาไปปั่น ปั่นไม่ต้องละเอียดมากให้มันหยาบๆต่อจากนั้นเราก็มาปรุงเครื่องเลย ใส่เกลือ พริกไทย น้ำมันหอย แล้วก็ ผงชูรสน้อยหนึ่งนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ไม่ต้องใส่เกลือเยอะนะอย่าให้เค็มถ้าข้าวโพดทอดถ้าเค็มแล้วมันจะไม่อร่อย แล้วก็ใบโหระพา แป้งอะไรก็ได้แป้งข้าวเจ้าแป้งโกกิ1 ช้อน1 ช้อนกินข้าวอ่ะไม่ต้องใส่เยอะ แล้วขยำทุกอย่างให้เข้ากัน ขยำให้เข้ากันเลย พอเข้ากันแล้วก็ตั้งกระทะเติมน้ำมัน แล้วก็เอาช้อนตักเป็นช้อนๆอ่ะ ตักทอด พอตักหยอดลงไปในกระทะแล้วเราก็เอาช้อนกดๆให้มันแบนๆหน่อยมันจะได้สุกง่าย พอทอดสุกแล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งสุกแล้วกลับด้าน พอเหลืองแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะข้าวโพดทอดใบโหระพาทำง่ายๆเลยค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ